อ่าสวัสดีครับ อ่า ร้านช.เกษตรยนต์ครับวันนี้จะมาอัปเดตรถอีแตนสี่ล้อนะฮะ คันนี้ เป็นสี่ล้อติดดัมครับ อยู่ในขั้นตอนการทำสีฮะรองพื้นอยู่นะครับ นี่ฮะ คันนี้จะวางเครื่องคูโบต้านะครับสิบ ห้าแรงครึ่งครับ ดูฮะผมจะพาดูรอบนอกครับ อันนี้คือการขั้นตอนการทำสีฮะ สีพื้นครับสีรองพื้น นี่ครับ เป็นสี่ล้อติดติดดัมฮะยกดัมได้นะครับ ผมจะให้ดูดัมนะฮะ นี่ครับสี่ล้อยกดัมได้ครับ ดูภาพโดยรวมของรถนะครับ คันนี้มีสโลให้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ฮะบรรทุกสบายๆเลยครับ ฮะ ทำสีเสร็จรองพื้นเสร็จก็ แรปสีครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดอื่นๆอีกครับ คันนี้มีคนจองแล้วนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับร้านช.เกษตรยนต์หนองกี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ